หลายๆท่านถามเลยครับว่าแล้วถ้ามีเข็มหกเหลี่ยมอยู่แล้วเนี่ยสามารถตอกเสาเข็มได้ไหม สวัสดีครับผมอาทิตย์จากโฮมพายครับวันนี้ผมอยู่ที่เทียนทะเล ยี่สิบแปด หมู่บ้านฮาบิเทียพาร์คผมเข้ามาตรวจไซต์งานนะครับที่กำลังทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครพายอยู่ที่นี่ใช้เสาเข็มไอไมโครพายขนาด ยี่สิบสอง เซนซึ่งเป็นไซส์พิเศษพิเศษพิเศษที่คุณลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านลูกค้าแล้วนะไปเร็ว ครับและนี่คือเสาเข็มไอไมโครพายขนาด ยี่สิบสอง เซนนะครับซึ่งเป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแบบหนาขนาดมกซึ่งเป็นเหล็ก ดี บี นะครับสิบสองนะครับดูตรงนี้นะอ่าดูตรงนี้ง่ายๆเลยครับ ตัวรูเหล็กที่ร้อยเข้ามานะครับจะเป็น ดี บี สิบสอง นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าเสาเข็มปกตินะครับทีนี้เวลาตอกเนี่ยโอกาสปริแตกก็จะน้อยกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูที่น้องกำลังทำการติดตั้งกันอยู่ดีกว่าที่เห็นอยู่นะครับตรงนี้ทีมงานกำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับตรงนี้เป็นเสาเข็มหลุมที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งที่นี่ตอกลงไปเนี่ยสิบสามท่อนเลยนะซึ่งก่อนหน้านี้มีการตอกเสาเข็มแล้วนู่นฮะอยู่ตรงนู้น นะครับ ซึ่งทำการติดตั้งเสาเข็มไปแล้วนะครับทำการตอกลงไปแต่จะบอกว่าความลึกแตกต่างกันนะตอนนี้เราตอกอะลึกกว่าลึกกว่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าด้านหลังเนี่ยทำการติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้โซนนี้ที่เข้ามาดูนะครับตรงนี้ตอกเสาเข็มลงไปแล้วนะสิบเอ็ดต้นซึ่งมีการขุดแล้วด้วยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าจริงนะครับเสาเข็มที่มีอยู่คือเหล็กสิบสองข้ออ้อยนะครับนี่ เป็นเสาเข็มที่เป็นเสริมเหล็กสิบสองนะครับเป็นเหล็กเต็มโรงใหญ่ด้วยนะตรงนี้เหล็กสิบสองทั้งเส้นนะครับสังเกตดูตัดมาช่วงประมาณเมตรหนึ่งก็ยังมีเหล็กอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นคอนกรีตอัดแรงเวลาตัดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นลวดเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะแต่อันนี้เป็นเป็นหูนะเป็นหูเอาไว้ยกนะครับเป็นปลอกนะครับโอเค อ่ะลองมาดูตรงนี้มาดูด้านหลังนี่ที่เราเห็นอยู่บางทีลูกค้าหลายๆท่านถามเลยครับว่าแล้วถ้ามีเข็มหกเหลี่ยมอยู่แล้วเนี่ยสามารถตอกเสาเข็มได้ไหมนะฮะก็ตอกได้ตามที่เห็นนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูอีกว่าตรงกับเสาเข็มที่มีอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็สามารถตอกเบียดไปได้นะครับแต่ถ้าตรงเนี่ยอาจจะต้องดูว่าต้องขยับตำแหน่งหรือเปล่านะครับหรือสามารถถอนออกมาได้แล้วก็ตอกลงไปได้เลยตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการให้ตำแหน่งเสาเข็มด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องในการติดตั้งนะครับตรงนี้คือตัวเครื่องที่เป็นแทร็กนะครับตัวนี้จะตัวใหญ่นะเหมาะกับพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็สะดวกไม่ติดเรื่องของผนังหรือรั้วที่เป็นพื้นที่แคบนะตัวนี้เวลาใช้เครื่องที่เป็นแทร็กยางติดตั้งเนี่ยตรงนี้ก็จะติดตั้งได้รวดเร็วนะครับการเคลื่อนย้ายของตัวเครื่องก็จะไวด้วยจะง่ายกว่าตัวมินิไฮบริดที่มีขนาดเล็กแค่หกสิบเซนนะครับตัวนี้กว้างอยู่ที่ประมาณสักเมตรยี่สิบเซนนะแล้วก็ยาวอยู่ประมาณสักสามเมตรห้าสิบตัวตุ้มที่ใช้ต่อก็ หนึ่งจุดสอง ตันเหมือนกันก็ติดตั้งได้เคลื่อนย้ายสะดวกเดี๋ยวฟังเสียงเต็มๆในการต่อ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการตรวจไซต์งานที่หมู่บ้านฮาบิเทียพาร์คใช้เสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด ยี่สิบสอง เซนเป็นคอนกรีต เอส ซี จี เสริมเหล็กแบบหนาขนาดมกซึ่งเป็นเสาเข็มเสริมเหล็ก ดี บี สิบสอง ข้ออ้อยนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ Micropile HOME PILE by ไอ ที Channel YouTube The Home Pile นะครับฝากเพื่อนๆนะครับแชร์ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคุณที่กำลังสนใจในงานต่อเติม จะมีข้อมูลหรือความรู้ในการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์จะได้ไม่โดนโกงด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ